สวัสดีวันเช้าวันอังคารที่ 11 นะจ๊ะ วันนี้ก็มาตากข้าวจ้ะ <laughs> ฉันน่ะไม่ได้ตากดอก ตอนเช้าพ่อบ้านเขาก็มาลายเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เกี่ยวแล้วจนดึกเมื่อคืนนี้เนาะ มันตอนค่ำเนาะ เขาก็เอามากองไว้เนาะ ตอนก็นี่แหละจ้ะ ที่ตากของเราก็คือศาลาเอนกประสงค์กลางหมู่บ้านน่ะเนาะ บ้านท่ากระสังของเรานี่แหละจ้ะ นี่นะจ๊ะ ข้าวนาบ้าน นั่นบ้านยาคา <laughs> นาบ้านยาคา รอบที่แล้วก็เกี่ยวหน้าบ้านเจ้าของเนาะ ก็ยังเหลืออีกท่งหนึ่ง ท่งนา เหลืออีกนาหนึ่ง นาติดบ้านแล้ง เขาเรียกว่าท่งบ้านแล้ง อันนี้คือท่งบ้านติดนาบ้านยาคาเหนือ <laughs> เอามาแล้ว เอามาตากแล้วจ้ะ ฉันก็มัวแต่ทำกับข้าวให้เด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะ ยังไม่ได้มาช่วยเขาตากหรอก อันนี้ก็เป็นข้าว กข นะจ๊ะ แต่ว่าหว่านรุ่นหลังเนาะ มันก็เลยแก่ไม่ทันเขา รอเกี่ยวพร้อมมะลิเนาะ พร้อมข้าวมะลิเขา นี่แหละจ้ะ วันนี้ก็แดดร้อนแต่เช้าเลย น่าจะมีแดดตากอยู่ทั้งวันดอกเนาะ ก็ดีแล้วจ้า ได้แดดตากเนาะ ฉันก็ลุ้นเย็น กลัวที่แบบว่า <laughs> เกี่ยวมาแล้วจะได้มาปิดเอาไว้ กองเอาไว้เนาะ ก็ยังดีเนาะที่มีแดดออกแต่เช้าเลยจ้ะ ทางไหนก็ตากกันแล้วบ้างเนาะ นี่แดด แดดดี แดดเช้าเลยวันนี้จ้า <laughs> นะ ข้าวมันก็น่าจะแห้งไวอยู่ดอกจ้าเนาะ วันนี้แดดดี ดี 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 ช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวกันระยึก <laughs> คือรถเกี่ยวละจน แล้วก็คิวยาวเนาะ เพราะว่าตรงไหนตรงไหนมันก็แก่พร้อมกันเนาะ ข้าวมะลิรุ่นนี้เนาะ อีกสักอาทิตย์เนาะ อีกสักอาทิตย์ก็จะเบาไปละ จะไม่ค่อยเห็นรถเกี่ยวแล้ว เพราะว่าเกี่ยวไปหมดแล้วเนาะ บางคนเขาก็เกี่ยวตาก บางคนเขาก็เอาเกี่ยวไปขายเนาะ ตอนนี้ก็ราคาก็พอฟังอยู่เหมือนกัน ข้าวสดเนาะ แต่ว่าทางที่ดีก็ตากเอาไว้ขายเป็นข้าวแห้งดีกว่าเนาะ ฉันว่าแบบนั้นแหละเนาะ แต่ว่าถ้าบางทีอากาศไม่ดีแบบนี้เนาะ เราก็จำเป็นต้องเอาไปขายสดเนาะ เพราะว่าตากมันก็ตากไม่ไหวใช่ไหมล่ะ จากคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องการทำ challenge ผ่านระดับเนาะ ตั้งแต่ระดับ 1 2 3 4 5 6 ตอนนี้มีระดับ 7 ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ